พาดหัวนะคะ หรือสร้าง topic แบบนี้เรียกคลิกได้แน่ๆ ในยุคที่คอนเทนต์หลั่งไหลมหาศาลทำยังไงทำยังไงที่เขาจะหยุดและคลิกเข้ามาที่คอนเทนต์เรานะคะ อันแรกเลยค่ะ พาดหัวหรือสร้าง topic นะคะ ด้วยตัวเลขมหัศจรรย์ มีวิจัยกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สนใจตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ ตัวเลขมหัศจรรย์ อันที่สองค่ะคำมหัศจรรย์อย่างเช่น ห้ามเลื่อนผ่านฟีดนี้มีแจกนะคะ ใครเจอฟีดนี้รวยมหาศาลเนี่ยคือคำมหัศจรรย์ค่ะ อันที่สามโยนเป็นคำถามลงไปให้คนที่เรากำลังสื่อสารด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เจอแบบนี้คุณจะทำยังไงนะคะ ถ้าเขาเดินตัดหน้าจะทำยังไง มีคนไม่ข้ามถนนตรงทางม้าลายจะทำยังไงนะคะ และอันสุดท้ายปลายทางค่ะ โชว์เจ๋งไว้เลย ว่าเรามีคุณสมบัติที่สามารถแก้ไขปัญหาให้เขาอย่างตรงจุดอย่างเช่น หยุดวงจรสิวนะคะ ล้างการติดเชื้อสเตียรอยด์นะคะ แก้ฟันเหลืองนะคะ หน้านะคะ เนียนไร้รูขุมขนยิ่งกว่าใส่ฟิลเตอร์ TikTok อย่างเงี้ยค่ะ รับรองว่าเป็นโอกาสในการหยุดไถฟีดคลิก แล้วก็เข้ามา engage ในคอนเทนต์ได้แน่นอนค่ะ